โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็ขึ้นมาตกปลายามเช้าเนาะ ขึ้นมาตกปลาบนสะพานปลาหัวหินนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะมากะมาตกปลาสลิดกับ อ่าไอ้กาบเนาะ ไม่ได้ขึ้นมาตกมาหลายวันเลยเพื่อนไม่รู้จะมีตัวไหมนะ ก็ไปลุ้นกันเลยฮะ ก็ใช้คันใหม่เนาะวันนี้ ลองดูเพื่อน ถ้าไม่มีคนมาดำห้อยน่าจะมีตัวอยู่ ปิดหน้าลอกอย่างเดียวเลย หน้าลอกจะไม่เปิดนะฮะ งัดอย่างเดียวนะ อุ้ย โอ้ยกินซะน่าเบื่อมึง ดูเลยสลิดแน่นอนจังหวะนี้ กินแบบนี้บอกสลิด สลิดชัวร์ ถ้าโดนงัดอย่างเดียวเลยนะ ผมจะงัดอย่างเดียวเลยผมไม่ไม่เลี้ยง อืมอยู่ครับเพื่อนๆ ปลาอะไรไม่โอ้ยจุด <laughs> เฮ้ยจุดสวยๆเพื่อน ว้าว แต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ครับ สวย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  อืม ปลาตัวแรกจะไม่ปล่อยนะครับ นี่เพื่อน กุ้งนะกุ้งเหยื่อกุ้งครับแล้วก็หั่นชิ้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะเพื่อน เบ็ดเราเบ็ดเบ็ดเล็กแล้วก็เราจะตกปลาเล็ก ใส่ชิ้นใหญ่เรามันจะเปลือง แล้วก็บางทีปลากินแล้วมันมัน มันไม่พอดีคำมันไง จะทำให้ปลาไม่ไม่โดนเบ็ด ทำให้ปลาหลุดง่าย อืมอยู่ครับเพื่อน สลิด สลิดน้อยสลิดน้อยโอ้โห โอ้โหสลิดน้อย <laughs> สลิด ถึงว่าเหยื่อลงไปนี่ไม่ทันมันสักที
ระวังนะหลุดเริ่ม
อืม อะไรไม่รู้
ตกดีแล้วแหละ
อะไรวะ
ดิ้นไหมอ่ะ ไม่ดิ้นด้วย
อืม อะไรวะเอ้ยหลุด
เบ็ดน้อยเกินสิ
ฮะ
เบ็ดเล็กเกิน
เออ
พอเจอของใหญ่เบ็ดเล็กอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาน่าจะเป็นพวกลอบพวกอะไรมากกว่าผมว่า ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลา
เออรอบมีลงอยู่นะ
ก็จะงัดขึ้นมาเนี่ย
รอบ
<laughs> ไอ้บ้า เออตัวใหญ่เกิน ผ่านไกลเปียก โอ้ยไอจุด สวย ตัวไม่ใหญ่เนาะ
เนี่ยมีกุ้งฝอยทั้งหมดก้อนเลย
กุ้งฝอยตามตลาดนัดได้หรอ ใช่ไหม
อืม
อ่ะฝั่งนี้ก่อน ไอ้เก่า <laughs> ดูตัวแค่นี้มันลากเข้ารูอ่ะดูดิ โอ้ นิสัยไม่ดี
เอาเสาขาดอีกแล้ว ไม่คุ้มกันเลยนะ
โอ้โหตัวแค่นี้ลากเข้ารูอ่ะดูดิใส่หน้าเลยแบบเป็นรอยหมดเลยเนี่ย โอ้ยตายเถอะ ใจคอ ใจคอน้องเก่าเนาะ ปล่อยเถอะตัวเล็กเกิน วิ่งทิ่มมือ โอเคทุกคนเจอกันต่อครับ ไอ้เก่าเล็กลากเข้าไปในในเสานะ ใส่หน้าเก็บคาด ตัวก็ไม่ได้ใหญ่ ตัวเท่าลูกเก่า โอเคลุ้นกันนะฮะ เนี่ยขึ้นมาหาตะกับไม่เจอสักตัวเลยนะ อืม กลายเป็นตะกับนี่เป็นปลาที่หายากไปเลยเนาะ อืม อืมอยู่ครับ โอ้โห ติดค้างมาปลาเลยนะไม่รู้ <laughs> ปลาอะไรพี่เนี่ย
หิน
ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก
ปากมันเล็กๆ
เหมือนผลิตหินได้ไหม ติด
สลิด มีแต่สลิด ไม่มีไอ้กาบเลย เร็วว่าไม่ทันไอ้กาบมัน <laughs> ลงไปปุ๊บในสลิดออกกินหมด
น่าจะทันไอ้กินแล้วแหละ
เออตายเถอะ อืม ปลาไม่ทัน ไปกลับมาไม่ทันสลิดไงเดี๋ยวลงมาปุ๊บมันสลิดกินหมดแหละ ลองเพียงรู้มั้งนะ ฝั่งนี้ อืม เพื่อมีตัวครับผม อืม ปลาอะไรอ่ะ โอ้โห ปลาใหญ่เนี่ย <laughs> ปลาอะไร โอ้ย อืม ไป ปลามันแข็งเกิน มีปูอยู่ในปากด้วยนะ เออจะกะจริงเลย อุตส่าห์เหยื่ออยู่ในปากยังไม่อิ่มอีกเหรอ เออให้ตายเถอะ เห็นเหยื่อเห็นปูมันอยู่ในปากมันนะเพื่อน แสดงว่าปลาตัวนี้มันตะกะ สุดไปเลย <coughs> โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เหยื่อจะหมดแล้วเนาะ เหลือสี่ตัว ก็ไม่รู้จะได้เพิ่มหรือเปล่า หากลับแต่ไม่เจอไอ้กลับ เจอแต่ไอ้จุด แล้วก็สลิด แล้วก็ลูกไอ้เก่า ให้ตายเถอะ ตกตกตกให้หมด อืม โอเค ปลาอะไรขึ้นเต็มเลย อือ ได้พี่
ขวดไม่ล้มเลยเว้ย กินข้าวไปเหลืองตัวมั้ง อ้าว
เหยื่อหมดแล้วอ่ะกด
กินถึงมือเว้ยขวดไม่ล้ม
<laughs> มันกินแต่เหยื่อพี่ไม่กินเบ็ดบอกว่าเบ็ดไม่อร่อย
ดูจริง <laughs> เบ็ดว่าอร่อยดูจริง
เออกินเหยื่อก่อน เดี๋ยวได้กลับตัวเดียวแหละ <laughs> ขอแค่ตัวเดียวพอ ไม่เจอหน้าไอ้กลับมาหลายวันแล้ว เขาหลังปลาแล้วมันวิ่งเต็มเลยเนี่ย อืมสลิดกินหมดเลยเหยื่อ เฮ้ยตายเถอะ ขออีกตัวเดียวพอ เหยื่อจะหมดแล้วปลาก็ไม่กิน อืม ลงไปไม่ทันเลยเหยื่อหมด โอ้ยไป ลองฟังดูดูบ้างดิ จะได้เก่า ไอ้เก่าไอ้เก่าเก่า เก่าสักครึ่งโล ก่อนเยอะหมด อืออือเพื่อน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  เพื่อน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 โดนเพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่ไงเพื่อนเพื่อน นี่ไงเพื่อนเพื่อน โอ้ โห ปลาอะไรครับพี่น้องอุ้ย โอ้ โอเคทุกคนกลับบ้านครับ หมดเหยื่อ ตัวสุดท้าย <laughs> เออใส่คอตัวสุดท้ายก็ได้จริงๆด้วย โอ้ขอบคุณเลย นี่ครับ ไม่รู้ปลาอะไร ไอ้คุดเหรอ ไม่ใช่คุด ก็เรียกปลาอะไรเพื่อน ว้าว ก็เรียกปลาอะไรเพื่อนผมไม่รู้นะฮะ แต่ตัวแบบกินได้อยู่ โอเคครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ผมก็ลาต่อไปก่อนนะครับก็ถึงแม้ว่า ไม่ได้ปลากลับนะฮะก็โปรเจกต์นั้นว่าได้ปลาก็ฝ่ามือเนาะ ก็ไปทอดกินก่อนเพื่อนๆ <laughs> โอเคโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย